ก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะมีเทรลเลอร์นะคะ มาส่งรถนะคะ แล้วก็ ให้สัญญากับลูกค้าว่าจะมาถ่ายคลิปให้เจ้าของรถลูกค้าดูนะคะ แล้วก็ให้คุณผู้ชมทุกๆท่านดูนะคะสำหรับใครที่กำลังสนใจ อีซูซุ V-Cross Max นะคะ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของทาง อีซูซุของเรานะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปชมรถคันนี้กันนะคะ ซึ่งรถคันนี้เป็นของพี่พิกุลทองนะคะ บอกหนึ่งว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะมาชำระเงินเลยที่จริงอยากจะมาตอนบ่ายแหละ แต่ว่าน้องหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตทำเอกสารแล้วก็พรุ่งนี้นะคะ ก็มาเซ็นเอกสารกันค่ะ เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปชมรถกันเลยไปกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นรถ Isuzu V-Cross Max นะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ รุ่นนี้มีหลากหลายสีให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ สั่งมาค่ะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,172,000 บาท ถ้าหากว่าคุณลูกค้าชอบสีขาวมุกนะคะ เพิ่มเติม 7,000 บาทนะคะ สีขาวมุกจะแพงกว่าเพื่อนนะคะ ต้องบอกว่า Isuzu V-Cross Max นะคะ มากับชุดตกแต่งนะคะ รอบคันเลยนะคะ เป็นสีเทาดำแบบนี้นะคะทำให้ตัวรถนะคะ ดูแบบว่าบึกบึนนะคะ แข็งแรงมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ชุดแต่งรอบคันของเขาเดี๋ยวหนึ่งพาชมรอบๆคัน ตอนแรกไปทางด้านหลังมาแล้วค่ะ แต่ว่า ทางด้านหลังก็จะมีการทำงานของช่างนะคะ ก็เลยจะเสียงดังนิดนึง ด้านหน้าก็จะมีเสียงรถนิดนึงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรนะคะ นี่ค่ะ พาชมรอบๆคันภายนอกของเจ้าตัว 4 ประตูนะคะ V-Cross คันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ เท่บ้างไหมคะ ถูกใจไหมคะ กับชุดแต่งที่มากับ Isuzu V-Cross Max แล้วก็ถ้าหากว่าคุณลูกค้าบอกว่าเอาแล้วถ้า ใช้ตัวขับเคลื่อน2ล้ออยู่ แต่ว่าอยากตกแต่งแบบนี้ได้ไหมนะคะ ก็ต้องบอกว่าได้นะคะ มาสั่งชุดแต่งได้เลยค่ะ ที่โชว์รูมของเรานะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยก็ต้องสอบถามทางห้องอะไรนะคะว่า ราคาจะเท่าไหร่กันเพราะว่าหนึ่งยังไม่ได้เช็คราคานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆบ้างนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ LED นะคะ ที่มีไฟ daylight นะคะ นี่เป็นไฟ daylight เขานะคะ อยู่ในโคมแบบนี้นะคะ หลอดไฟนะคะจะเป็นหลอดไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกค่ะ กระจังหน้านะคะก็จะเป็นสีดำกับสีเทาแบบนี้นะคะ เป็นสี two-tone ค่ะ ดูค่ะ มากับชุดแต่งที่พอดูหน้าแบบนี้แล้วก็จะดูดุขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ สำหรับลายล้อนะคะล้อแม็กก็จะเป็นขอบ 18 นะคะที่มากับตัวรถขนาดซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะตัวลายแม็กนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะแบบนี้ให้อารมณ์แบบดุดุสปอร์ตเลยนะคะ นี่ค่ะ พวกตัวชุดแต่งต่างๆนะคะก็จะเป็นสีเทานะคะสีเทาดำนะคะแบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งทางด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะเป็นแบบ built-in นะคะที่ให้ความสวยงามแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถนะคะ ชมภายนอกกันแล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันนะคะ กุญแจค่ะ สามารถสตาร์ทรถนอกเครื่องยนต์ได้ด้วยนะคะนี่ค่ะสัญลักษณ์ ของการสตาร์ทเครื่องยนต์นอกตัวรถนะคะ ขอขึ้นทางนี้นะคะ นี่ค่ะภายในห้องโดยสารค่ะ ก็จะเป็นการตกแต่งพิเศษนะคะสำหรับเจ้าตัว V-Cross เลยค่ะ นี่คอนโซลด้านหน้านะคะ มากับหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะคะเป็นแบบสัมผัสรองรับระบบปฏิบัติการทั้ง Android แล้วก็ Apple เลยนะคะ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็ Air นะคะก็จะเป็นแบบแยกปรับอิสระได้นะคะแยกอุณหภูมิได้ด้วยค่ะมาเป็นเกียร์ออโตเมติก 6 สปีดนะคะนี่ค่ะตัวเกียร์นะคะมีที่ คลุมมาด้วยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะคะที่เป็นหัวใจของรถคันนี้นะคะที่จะพาคุณผู้ชม <laughs> พาคุณลูกค้าล่ะค่ะที่จะใช้รถ อีซูซุวีครอสนะคะลุยข้ามทุกอุปสรรคเลยนะคะนี่ชมภายในของเจ้าตัวรถกัน รถเพิ่งมาเนาะก็จะยังหุ้มพลาสติกอยู่นะคะยังไม่ได้แกะให้ ยังไม่ได้แกะออกนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเปิดให้ชมนิดนึงค่ะ ลายเบาะนะคะ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวดูทางด้านหลังนิดนึงนะคะห้องโดยสารค่ะ ห้องโดยสารทางด้านหลังนะคะก็จะมี แอร์หลังให้เราด้วยนะคะแล้วก็ห้องโดยสารเนี่ยค่ะต้องบอกเลยค่ะว่า กว้างนะคะ นั่งได้สะดวกสบายค่ะ ทุกที่นั่งเลย นี่จะให้ดู ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตพี่พิกุลทองนะคะ ดูลายเบาะนิดนึงนะคะ เป็นเบาะแบบคูลแม็กนะคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ การเดินได้นะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่กำลังแบบสนใจนะคะ ตอนนี้ที่โชว์รูมนะคะ มี V-Cross นะคะ จอดอยู่แบบเกือบทุกสีเลยค่ะ มีสีขาวมุกนะคะ จอดอยู่ทางด้านหน้านู่นนะคะ สีขาวมุก คันนู้นก็เป็น V-Cross Max เช่นเดียวกันนะคะ สีขาวมุก แล้วก็ด้านหลังจะมีสีส้มนะคะ แล้วก็สีดำค่ะ ที่เมื่อเช้าหนึ่ง พาถ่ายดูนะคะ ที่มาลงจากเทรลเลอร์นะคะ แล้วก็สีที่ไม่มีก็จะเป็นสีน้ำเงินกับสีเทาโอเพกนะคะ ที่ไม่ได้มีจอด แต่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีให้คุณลูกค้าชมเกือบทุกสีเลยนะคะ ใครที่หมายปองอยากเห็นรถตัวจริงๆค่ะ เข้ามาชมได้เลยค่ะ ที่โชว์รูมของเรานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้คุณลูกค้านะคะ มาเซ็นเอกสารที่โชว์รูมนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้านะคะ อยากที่จะแบบว่าสะดวกสบายในวันที่มารับรถ แล้วก็เดี๋ยวเลิกวันรับรถขอดูวันดีๆอีกทีนึง แล้วก็จะแจ้งหนึ่ง แต่ว่าขอมาชำระเงินไว้ก่อน เพราะว่าบางทีก็คือมีธุระ ถ้าวันไหนที่ได้เลิกรับรถ แล้วก็จะขอมารับรถเลย แล้วก็คล้องพวงมาลัยแล้วก็จะขอกลับบ้านเลยนะคะ หากว่าคุณลูกค้าท่านใดต้องการความสะดวกสบายแบบนั้นก็จัดได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปกับรถ อีซูซุ วีครอส Max สวยๆ คันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ